ก็คือตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเพื่อนสาว ซึ่งเพื่อนสาวคนนี้ประวัติน่าสนใจมากเพราะมีความไปหยิบยืมผู้ชายจากประเทศจีนมาประมาณ
ยังไงคะ
หนึ่งร้อย คนแล้วนะคะ ก็แสดงว่าคุณผู้ชมอยู่กับรายการคบเด็กจบใหม่แขกรับเชิญวันนี้ก็คือ
สวัสดีค่ะ
โอเค
บีบีค่ะหรือว่าเรียกเพื่อนๆเรียกกันว่าบอสนะคะหรือว่าชื่อใหม่ชื่อบีบีค่ะ
โอเค จบจากที่ไหนเอ่ย
อ่า จบจากที่หัวเฉียว University ค่ะเซี่ยเหมินฝูเจี้ยนแล้วก็ที่ประเทศจีนค่ะ
คณะอะไรคะ
คณะเอ่อการเรียนการสอนภาษาจีนค่ะ
เฮ้ยเธอแล้วหัวเฉียวที่ที่เธอพูดมานี่คือมันอันที่เดียวกับประเทศไทยปะ
คนละที่ค่ะเพราะว่าหัวหัวเฉียวที่จีนคือเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วที่ไทยอ่ะ
ใช่ที่ที่ไทยก็คือมีที่เดียวก็คือที่กรุงเทพนะเท่าที่รู้นะคะไม่ใช่ว่าหัวเฉียวที่ไทยส่งนี่ไปเรียนที่จีนอย่างเงี้ยนะไม่ใช่คือคือเราก็เลือกหัวเฉียวที่เป็นแบบที่จีนเลยอะไรเงี้ยก็สอบชิงทุนไป
<laughs> เออปัก เออ เฮ้ยเป็นนักเรียนทุน
ใช่ค่ะชิงทุนนะคะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออ แล้วเธอบอกว่าเธอได้ทุนเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเผื่อแบบว่าบางคนมีคนที่แบบว่าอยากไปเรียนประเทศจีนเหมือนกันแล้วเขาอยากรู้ว่ามีวิธีการทำยังไงถึงแบบไปเรียนจีนได้อะไรอย่างเงี้ย
ทุนมีหลายประเภทมากทุนหนึ่งร้อยทุนห้าสิบทุนแปดสิบทุนยี่สิบห้าแล้วแต่ว่าเราจะเลือกยังไง
อืม แต่ไม่ได้ทุน
แต่ได้ทุนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่า
เอ้ ยสว
เอ่อเพราะว่าเขาดูจากเกรดเฉลี่ยแล้วก็สอบ
ย
เอ เค สี่ชิงไป
อ๋อ เอส เอช เค ต้องสี่เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ สี่ถึงบางที่ก็ไม่ไม่มีบางคนก็แบบว่าอยากจะไปเริ่มที่จีนก็คือแบบเลือกที่จะแบบว่าเรียนมหาลัยสี่ปีแล้วก็แต่ว่าปีแรกที่ไปก็คือไปในส่วนของการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะฝึกพื้นฐานก่อนหนึ่งปี
อืม อ่าก็คือทุกคนต้องไปเรียนภาษาปรับพื้นฐานใหม่หมดแม่ต้องเรียนปะ
ใช่ ไม่ต้องแต่ว่านี่นี่พาร์ทพาร์ทไปชั้นปีสองเลยเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าปีหนึ่งคะแนนแบบคะแนนสอบอะเกินแล้ว
อ๋อแล้วอันนี้คือถ้าเกิดว่าอย่างฉันนะที่แบบไม่มีพื้นฐานจีนเลยอ่ะพูดได้แค่แบบอีเออร์ซันเซอร์อะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องสามารถไปเรียนจีนได้ปะ
อ่า ได้สามารถเธอไปเรียนได้เทอมของเธออ่ะมันมีไม่มีพื้นฐานคือมีสองอย่างให้เลือกคือหนึ่งเธอจะเรียกไปแบบปรับพื้นฐานเลยหนึ่งปี
เออ
อย่างเดียวหรือว่าเธอจะเรียนไปพร้อมกับเด็กปีหนึ่งที่เริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเพราะว่าเด็กบางคนที่ไปจีนอ่ะก็เริ่มใหม่หมดเลยบางคนอ่ะเริ่มใหม่เก่งกว่าฉันที่มีพื้นฐานอยู่แล้วด้วย
อืม เออ
มันขึ้นอยู่กับความตั้งใจของแต่ละคน
แต่บอกก่อนนะว่านางอะเพิ่งจบมาจากจีนแต่ว่านางไม่ได้เอาเชื้อโควิดมานะคะพอที่วีเขาว่านางจบสามปี
จริง ใช่ตัวสาม
กลับมาจากจีนตั้งนานแล้วแหละสองปีละด้วยความที่แบบอ่ะเป็นลูกมหาเศรษฐีหนึ่งก็เลยไม่ทำงานเออไม่คือเธอเคยทำงานเคยทำงาน
ใช่ เคยทำงาน
อ่ะทำงานเป็น
เคยเคยเป็นติวเตอร์ที่จีนตอนอยู่เชียงใหม่อะไรเงี้ยก็แบบเป็นติวเตอร์จีนที่เชียงใหม่รับสอนเด็ก
เอ้ย อ่า เป็น
เอ็น เค ติว เอ็น เค เด็กแล้วก็แบบต่างๆนานาค่ะ
เออสวยเออแล้วแบบว่าพอพอมาพูดอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าแบบไปเรียนที่จีนอ่ะต้องปรับตัวเยอะไหม
ปรับตัวเยอะมากนี่คือแบบให้เวลาแบบหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมก็โทรหาแม่ทุกวันเลยว่าแบบไม่ไหวแล้วไม่อยู่แล้วไม่ไปแล้วจะกลับบ้านเพราะว่าด้วยหนึ่งสภาพแวดล้อมต่างๆที่เราไม่เคยชินอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบความคนจีนอ่ะบางคนอ่ะคนจีนที่แบบทุกคนมาไทยแบบคนจีนมาไทยใช่ไหมเขาก็จะคิดว่าคนจีนแบบนั้นแบบนั้นแต่ความจริงอ่ะมัน มันน้อยมากที่จะเจออะแต่ส่วนมากมันก็มีอะค่ะ
ก็คือเขาจะบอกว่าจริงๆแล้วคนจีนจีนจริงๆที่แบบไม่ใช่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวบ้านเราอะคือเขาเป็นคนที่ดีสุภาพ
เขาที่ดีมากเขาที่ใส่ดีมากอย่างเช่นแบบป้าคุมหออะไรอย่างเงี้ยคือดีมากเขามีความเป็นแบบเป็นแม่เลยคือแบบว่าเฮ้ยยูแบบนี่ไงคิดถึงบ้านเหรอยังมีแบบยังมีหวอนะหวอแบบเป็นแบบมาม่าของหนีได้เป็นแม่ของเธอได้นะมีอะไรคุยกับฉันได้อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างคือแบบปรึกษาเขาได้หมดเลย
อืมโอ
คือทุกอย่างแบบดีมากแบบ
นะคะเกิดว่าใครที่แบบว่าสนใจอยากจะมาเรียนจีนสามารถ direct message เนี่ยไปถามบีบีได้เลยนะว่าบีบีเนี่ยไปทุนอะไรใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวบีบีก็จะบอกอาจจะมาพูดถึงว่าเธอบอกว่าเธอจบเรื่องการการสอนภาษาจีนตอนนั้นมันเรียนยังไงแบบมันเรียนเหมือนอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นบ้านเราก็คือมนุษยศาสตร์จีนปะ
อ่าใช่อารมณ์มนุษยศาสตร์จีน
เอออารมณ์มนุษย์มนุษยศาสตร์จีนก็คือเรียนตั้งแต่แบบการเขียนวัฒนธรรมจีนใดๆเลย
ใช่เรียนหมดเลยของฉันคือเรียนหมดเลยเรียนเรียนแบบวิชาภาษาจีนเรียนพูดเรียนฟังเรียนเขียนเรียนอ่านเรียนหมดเลยคือเรียนหมดทุกทุกอย่างคือเรียนแบบอ่านหนังสืออ่านข่าวอะไรเงี้ยก็แบบมีสอบสอบแบบสอบฟังสอบพูดสอบอ่านสอบเขียนอะไรเงี้ยเงี้ย
อืม แล้วได้ทดสอบหนุ่มจีนหรือยัง
ยังไงแม่ไม่พูดได้ไหมแต่ก็ต้องพูดนิดนึงเนาะ
เออ เขาไม่เรียกว่าพูดค่ะเขาเรียกว่าอวด
อวดเลยนะไม่ค่อยรู้เรื่องของ แอล จี บี ที บ้านเรามากอย่างเช่นแบบ
ก็คืออย่างอย่างอันนี้คือไม่โป๊ะที่จีนมือมัน
แอบโป๊ะแม่ คือแบบเราก็โอเคตอนนั้นเราก็ไม่ได้สวยสะพรั่งเหมือนตอนนี้เนาะแล้วก็หน้าเนยก็ยังไม่ได้ทำศัลยกรรมอะไรเงี้ยก็แบบ
เออ อ่าแป๊บอันนี้คือทำแล้ว
อะไรเงี้ย อ่า ยังไง แม่แกงนะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นทำแล้วทำแล้วอ่ะ
อ๋อแล้วก็ที่นู่นก็แบบเขาก็จะแบบถามว่าแบบอุ้ยผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือเขาถามเธอเหรอว่าเธอเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เขาก็ถามฉันว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายฉันก็ตอบไปว่าเป็นผู้หญิงแต่รูปร่างฉันสมัยนั้นน่ะ
ก็คือติ่งหู
เดี๋ยวโปะรูปให้ดูเลย
อ่ะ เดี๋ยวแปะแม่โปะโปะคือเมืองโปะคือเมือง
อ่าว่าสมัยฉัน เออโป๊ะพอเลยว่าเป็นอย่างได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแปะปึ้งเออก็คือเป็นติ่งหูใดๆเขางั้นอยากถามแม่ว่าแม่จบการเรียนการสอนภาษาจีนมาจากแบบประเทศจีนอ่ะอย่างน้อยเครดิตก็ต้องแบบลดนะพอจบมาแล้วเนี่ยอยากทำอะไรอยากอยากประกอบอาชีพอะไรจริง
จริงแปะได้เลยให้ดูเลยว่าแบบ แบบ ฉันอยากฉันอยากเป็นติวเตอร์แบบติวเตอร์ดังๆอะไรเงี้ยก็แบบว่า
ไว้ อ๋อก็คือเหมือนแบบอารมณ์เหมือนครูลิลลี่อันนี้ก็เป็นแบบครูบอสซัมอะไรเลย
เหมือน อ่าแบบโคลิลลี่หรืออะไรต่างๆใช่หรือว่าจะไปแบบใครอยากเรียน แพท สิบเจ็ดก็แบบไปติวให้กับเด็กในโรงเรียนมปลายต่างๆเหมือนเหมือนที่เราผ่านม
อืม
หกมาอย่างเงี้ยเขาจะมีติวใช่ไหมฉันอยากเป็นแบบนั้นพอแบบที่บ้านฉันก็เรียกตัวไปทำงานกับที่บ้านฉันเลยไปทำงานที่บ้านแทนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีช่วงที่รับสอนออนไลน์อยู่ช่วงหนึ่งเพราะโควิดมาใช่ไหม
อืม เออ อืม
ก็สอนออนไลน์แต่ว่าตอนนี้ไม่สอนละแต่ว่าตอนนี้กำลังจะกำลังจะทำ shipping shipping คือแบบนำของ
เหมือนรับของนำของจากจ
จากใช่จากจีนีมาสั่งได้ทุกอย่างก็คือสั่งผ่านฉันเดี๋ยวฉันจะหาของให้แล้วก็เอาของไปให้เพราะว่าชิปปิ้งฉันแบบไม่น่าแพงเพราะฉันต้องเลือกสิ่งที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
น อ่า
คุ้มกับตัวฉันแล้วก็คุ้มกับคนที่สั่งด้วยประมาณ
อุ๊ย
อีกสองสามเดือนนะฉันถึงจะเปิดแบบตอนนี้กำลังศึกษาข้อมูลในการทำชิปปิ้งอยู่
ก็คือเอาดีๆคุณผู้ชมพอ พูดถึงแค่ว่าแบบอ่ะเรียนจบจากจีนมาเอาย้อนไปก่อนว่าตอนที่เราอยู่ม ห้าม หกอะไรเงี้ยเผื่อแบบบางคนแบบลังเลอยู่ว่าจะเรียนมนุษย์จีนดีไหมจะไปเรียนประเทศจีนดีไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าฉันเป็นคนหนึ่งที่อยากเรียนมนุษย์มากพ่อแม่เราก็ไม่รู้ว่าจบมนุษย์ไปจะทำอะไรใช่ไหมเนี่ยพอมาฟังแบบบีบีหรือบอสซี่บอสซัมพูดอะคือมันก็เป็นได้เยอะมากคือ
เออ เออ อ่า ใช่มันเป็นได้เยอะ
คืออย่างเขาไปเรียนที่จีนมาหนึ่งได้เปรียบตรงไปอยู่ในสังคมวัฒนธรรมจริงๆอาหารจีนอะไรจีนใดๆสิ่งแล้วก็แบบว่ากลับมาก็เป็นครูได้คือการเป็นครูสมัยนี้หรือว่าติวเตอร์ไม่จำเป็นต้องจบครูแล้วคือจบอะไรก็ได้แค่บอกว่าอย่างนี้ก็อาจจะมีแบบเรียนลึกกว่าแบบกว่าครูจีนด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือแบบใช่ คือฉันพูดเลยนะว่าเด็กบางคนอ่ะไม่มีพื้นฐานนะแต่ฉันท้าเลยไปอยู่หนึ่งปีไม่ต้องกลับเธอกลับมาเธอพูดภาษาจีนได้แน่นอน
เออ ว่า มันพูดได้เพราะมันมันมันกินมันอยู่อ่ะใช่ไหม
พูดได้เพราะใช้ทุกวันใช่ ไปกินข้าวก็ต้องใช้แล้วคุยกับคนนั้นก็ต้องใช้ถามทางก็ต้องใช้คือฉันอะไปถึงปุ๊บฉันมีเพื่อนอินโดคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฉันก็อยู่กับเพื่อนอินโดตลอดเลย
เออ เออ
ก็คือแบบพยายามแบบไม่ต้องใช้ภาษาไทยมากเลย
ก็คือนะคะคุณผู้ชมค่ะขอตัดภาพมาอยู่บนรถนิดนึงค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็จะมาพูดคุยกับพสนสนะคะต่อว่าไปเรียนที่จีนแล้วแบบอ่ามันมีความแบบสนุกสนานยังไงคือมันก็มีทั้งความสนุกสนานความต่างๆแล้วก็แบบคนชายจีนเนี่ยเขาแบบเขา treat เรายังไงกับการเป็นแบบสาวประเภทสองบ้างแม่
เขาก็ชีฉันแบบโอเคแบบบางคนที่แบบแบบอย่างเพื่อนแบบที่ฮ่องกงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมชีก็จะแบบอุ้ยแบบอยู่เป็น
เออ
แอล จี บี ที อะไรเงี้ยแบบไอก็โอเคนะแต่ว่าแบบแค่แค่ที่จีนอะไรเงี้ยจะต่อต่อที่จีนว่าแบบคือคำถามเขาจะเยอะมากแบบว่า
เออ
มากมากมากจนไม่รู้จะมากยังไงแล้ว
คือบ้านเขาเขาก็จะชีทคนที่แต่งหญิงอ่ะเป็นผู้หญิงไปเลย
อ่าใช่ใช่เขายังมีความเชื่อว่าแบบผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชาย
อ่ะแล้วแบบว่าเขาไปอย่างนี้แม่โป๊ะไหม
โปะบ้างไม่โปะบ้าง
ว้าย ไม่โป๊ะเพราะว่าโดนข่มขืน
จริง
<laughs>
อีดอกโดนจากลุงค่ะตอนนั้นไปเที่ยวที่ปักกิ่งกับเพื่อนไปกับเพื่อนสาวหนึ่งคนน้องสาวหนึ่งคนอยู่บน บี ที เอส ใช่ไหมอยู่บนรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยกำลังจะกลับไอ้โรงแรมเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีลุงคนหนึ่งอะเดินเข้ามาหาฉันแล้วก็แบบมาถามว่าแบบว่าเป็นคนไทยหรอมาจากที่นั่นหรอทำไมแบบทำไมเนี่ยสวยจังเลยก็ชมอวยยศกูแบบสุดก็เดินเข้ามาปุ๊บแล้วฉันก็แบบดึงแขนฉันอะแล้วก็ดึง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 แบบจะพาฉันลงอะ
เออ เออ
เออแล้วทุกคนใน บี ที เอส ก็มองหมดเลยเพื่อนฉันก็ไม่ได้เป็นห่วงนะหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปอีดอก
<laughs>
เพื่อหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเหมือนแบบมีป้าคนข้างหน้า
มาช่วยเหรอ
มาช่วยไม่เรียกไปเรียกยามที่เขาคุม บี ที เอส มาช่วย
โอ้ย
สรุปว่าอีลุงคนนั้นเมาแบบเมายาแล้วโดนไล่ไล่ลงจาก บี ที เอส ไปเลย
น้องๆบางคนที่ดูมาถึงตรงนี้เขาบอกว่าเอ้ยเอ้าทำไมเบื้องต้นตอนแรกหน้าคิดบอกว่าหน้าไปเรียนจัง
อันนี้คือส่วนน้อยมากส่วนมากก็จะแบบคนดีแบบป้านาอาแบบดีหมดยิ่งแบบช่วงนี้ใกล้ตรุษจีนเลยใช่ไหมก็แบบไปตรุษจีนเงี้ยก็จะได้ไปห่อเกี๊ยว
เออ เออ อันนี้คือเป็นเหมือนแบบวิชาเรียนของเขาหรือว่ายังไง
เหมือนแบบเราสนิทกับป้าที่เขาคุมหอเงี้ยเขาก็จะเชิญเราไปที่บ้านเขาไปห่อเกี๊ยวไปแบบไปฉลองวันตรุษจีนกับเขาเราก็จะรู้จริงๆว่าเออตรุษจีนที่เมืองจีนเป็นยังไง
ไว้แม่ และเข้าสู่ช่วงโชว์ของนะคะก็วันนี้เนี่ยก็จะให้บอสซี่อ่าบีบี <laughs> บีบีแปลเพลงนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยอาจจะบอกกันว่าไม่ได้เตรียมกับบีบีเลย และเพลงที่เราจะทำก็คือเพลงเชฟบะของพี่ไฮอาภาพรนั่นเองนะคะ Surijoin ก็คือจะอ่านเป็นประโยคหนึ่งแล้วให้บีบีแปลเป็นภาษาจีน
อ่ะ
เอาท่อนนี้เชฟบะ
ใช่ปะก็คือชิบะไปเลยเพราะว่าเราแบบใช้เราแบบเหมือนว่าคำเหมือนแบบเป็นเสียงเรียนเสียงอะไร
อ๋อเหรอ เอลยี่สิบหกอกสามสิบห้า
มึงช็อตมึงไม่เหมือนที่คุยกันไหมนี่
รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ
นี่เจอเตอร์ซีฮวานวออ่ะ
เออ
不用แบบ不用เกินวอเฟินโซอย่างนี้เลย
เอ้ยเชฟบะบะน่ารักไหมพี่
เชฟบ้าบ้าอ่าคือไอ้มาจะยาแบบคือไอ้มาคือน่ารักไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอ้ยเชฟ slender เออเหอเซ็กซี่
ที่จะชนฉายเนี่ยเหินเพี้ยวเลี่ยงโหเหินซิ่งการแบบเซ็กซี่ยั่วยวนสุด
เออ หน้าสู่หน้าสีหน้าดูหน้าดีชีกอ
ๆอยากนะ เหยียนจริงเหินห่าวข้านอย่างเงี้ยมั้งเหยียนจริงเอิงเอยแบบเหลียนเหินห่าวข้านอะไรเงี้ยแน่หนูน่าหนีชีกอเออภาษาจีนไม่มีอ่ะ
เออ
<laughs> แต่ว่าเราก็พูดไปเลย
เชฟบะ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 
อ้าวเชฟบะบะก็เรียนไปเลย
อ่าแล้วก็วันนี้ก็คือจริงๆแล้วเป็นอาจจะบอกว่าเป็นเทปพิเศษไปเลยป่ะ <laughs> อาจจะไม่ได้อะไรจากเทปนี้เท่าไหร่แต่ก็อาจจะได้แบบสนุกและความบันเทิง
เออ อาจจะตัดแล้วก็งงง
อ่ะงั้นให้บอสซี่บอสซัมบีบีเนี่ยฝากว่าใครที่อยากจะเรียนภาษาจีน ติดต่อได้ทางไหนบ้างแล้วก็เดี๋ยวนี้แบบว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าสนใจอยากจะให้เธอเป็นแปลเพื่อนำเข้าสินค้าหรือว่าชิปปิ้งกับเธออะไรเงี้ยต่อได้ทางไหน
ได้ค่ะติดต่อได้ที่ ไอ จี นะคะบอสซัมบอสซี่ค่ะ
หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าโควิดมันกลับมาปกติอะไรเงี้ยจะเห็นเธอในบทบาทอะไรมากขึ้นเกี่ยวกับภาษาจีนไหม
เห็นเห็นฉันก็ฉันก็จะไปเป็นที่บอกว่านำของสินค้านำเข้าแล้วก็เหมือนแบบว่าดีลกับบริษัทที่เขาทำไกด์ไว้เกี่ยวกับไกด์จีนอะไรเงี้ยเหมือนเอาคนไทยไปทำไปเที่ยวที่จีนฉันก็จะไปเป็นไกด์ให้เขา
อืม อ่า
อันนี้คือที่ดีลกับคนที่เขาทำทัวร์ไว้
โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะ รายการคบเด็กจบใหม่ อี พี นี้ก็อาจจะดูงงๆ ดูแบบงงๆนิดนึงถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใช่ไหม
กด sub ด้วยนะคะ
เออ กดอะไรอีก
เราต้องส่งเสริมกัน
เออ กด sub แล้วกดอะไรอีก
กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกดไลค์กดแชร์กดให้หมดไปเลย
<laughs> โอเคค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ